Ha <laughs> คู่ไปคือรายการที่จะพาพี่หญิงมีไปเป็นทุกอย่างที่อยากเป็นกินทุกอย่างที่อยากกินเที่ยวทุกที่ที่อยากเที่ยวและคู่จะพาพี่หญิงมีไปที่ไหนหาทำอะไรกดติดตามกดซับสไครต์รอไว้ได้เลยจ้า ไม่เคยได้ไปเลยไม่เคยได้ไปไหนเลยโอ้ยไม่เคยได้ไป,ปไหนเลยนี่ตอแหล่นะแม่นะอย่าเทวีตอแหล่อะไรอย่าเทวีนตอแหล่อะไรอี้อะรู้ไหมว่าที่นี่เขาเรียกว่าว่าที่ไหนไม่รู้เขาเรียกว่าซาฟารีเวิลด์ซาฟารีเวิลด์โอ้โหชุดน,นั้นน้องนาสังมันท่ากระลาไม่รู้จักหมดสี่คนเลยอี้อะแม่อย่าเทวีนแรงแม่อ่าโง่คือแม่แดงตัวมาโป๊เกินแล้วเด็กๆมันเยอะดูอยากให้แม่เปลี่ยนชุดก่อนโอเคไหมไม่เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเถอะ เออเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนสิเอเคเปลี่ยนชุดก่อนน้องในชุดแม่นางไปเปลี่ยนชุดแล้วเราไม่ได้พานางมาเที่ยวเฉยๆแม่เราจะมีกติกามาแกงนางขอกติกาค่ะ ออนะครับเราก็จะมีกติกาที่ว่าพี่หญิงรีกรีดลั่นป่าเกินสิบครั้งจะต้องถูกทําโทษโดยการทําความสะอาดกงลิงว้ายแรงอยู่นะโทษที่ทําให้พวกสัตว์ป่าเนี่ยแตกตื่นตกใจว้ายในว่าน่าจะกรีดป่ะสกรีดแน่นอนเพราะว่าพี่หญิงรีชอบกรีดเดี๋ยวเรามารอพี่หญิงรีแต่งตัวให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวว่ามาดูกันว่าชุดมันจะเป็นแบบไหนโอเคแล้วเจอกันกับลุคใหม่ของอีแก่นะน้องน้านางเจ้าด๊า รายการพาเธอกลับบ้านพามึงกลับบา้านเธออีพามโอยแม่แม่อย่าโชกีตาคนมองพี่หิ่งลีคนเขามองไว้แม่นกโอ้ยนี่พาฉันมาที่ไหนอีกแล้วเนี่ยให้ร้นกอะไรแบวโอ้ฉันอยากกินอาหารนกนี่เต็มเลยนี่ ไม่ใช่อันนั้นมันลุกฟอรแม่เอาแล้วเอาแล้วว้าวโอ้ยอลยโอ้โหสวย ไม่เอกแล้วอันนี้เรียกว่านกอะไราไม่รู้แกไม่ใช่หรอนกแก้วเยี่ยมสุดอก ภูมิใจมากที่ได้เจอนกสวยๆแต่ก็แอบตกใจอยู่นิดนึงนิดนึงว้ายแม่คืออะไรทิพม์อูดแม่อูดอูดตายแล้วได้เห็นอูดตัวเป็นๆแล้วว้ายแม่โอ้ยอูดด้วยช้างเนี่ยว้ายแต่แล้วทำไมคอยาวจัง อ้โแม่เดินเข้าไปอีกนิดนึงอีซาเดี๋ยวกูจะตีหัวมันกับไม้นี่นะเอี๊ยได้เลยค่ะแม่้เยค่ะแม่แม่หนูอยากลองให้บ้างอ่ะเอ้ช่วยแม่นะ โวดน่าใช้ดวยแนี้ค่ะนระวังโอ้ยโอ้ยีทิฟอะไรแม่อย่านี่ก็ตัวคอยาวคล้ายโอ้นี่คืออะไรเนี่ยแม่ยีราฟแม่โอ้ยยีราฟค่ะตกใจหมดเลยอะไรไม่รู้แหมกลัวตกใจมึงมากกว่าดอกยีราฟสองร้อยตัวมากที่สุดในโลกโอ้ยไปดูสิ แม่มาเที่ยวสวนสัตว์แม่อยากเห็นสัตว์อะไรที่สุดเลยแม่อยากเห็นตัวอะไรจะเห็นงูจงอางแล้วงูบองแม่อยากเห็นไหมงูบองเห็นของมึงมาแล้วไงเฮียอ่าโอเคอะไรที่มันโหยอย่าวิ่นแรงเลยนี่เหรยีราทำไมคอยาวจังโอ้ยอย่าเข้ามาใกล้แม่เกินไปนะคะโอ้ โอ๊ยอโอ๊ยโอ๊ยทำไมลิ้นยาวจังไปตรงนู้นบ้างได้ไหมแม่แบบดูมีความสุขเหมือนแม่ได้กลับบ้านใช่ไหมคะแม่ว้าโอยโอ๊อ๊ยติดก้แล้ติดกแล้ ะหุ่นเล่หุ่นเล่นิบเล่นเร็วยเอไแม่ลิ้มเทียมาก้องนมอ่ะลองนมโอ้ยถ่ายรูป อยากไปดูหน่อยสิว่าหนูยักษ์เป็นยังไงหนูเหรอคะฉันนึกว่าหมูหมูอีดอกหลับหมดแอลแอลอ้ออ้ออ้อออุ้้ยแม่ฟางตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ้ยน่ารักน่ารักอ่ะไม่ไม่กลัวหรอกมึงขึ้นไปก่อนสิเออไปลลลออออองงงเเเไป เล่าแม่เหมือนนั่งตอนท้ายรถนะครับเดินมาเลยเล่าโอ้พากลับไปได้เหรอแม่กอดลูกไม่ยิ้มเลยแม่เป็นไรกินเยอะมากกินเยอะมากจ้็ ถ่ายรูปก,กับช้าง300นะคะรายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ18ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงา <c oughs> เดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปก,กับหมาหน่อยค่ะ <c oughs> <c oughs> นะคะเออร <c oughs> <c oughs> ะคะมานี่มานี่นอีพุดเดินนี่อะไรเนี่ยแล้วไหนตัวมันอะ นี่คืออะไรวอลัสวะมองไม่เห็นวอลัสไมายถึงแมวน้ำเหรอวายสาแล้วดูหน้าเด้ไว้โอ้โหลีเมอร์ข้างไม่ใช่เหรอไม่รู้เขาเรียกกันอะไรแล้วนี้แม่รักลีเมอร์รักลีเมอร์อะไรมันจะปังมากโอ้โหเอาเอาเอามาทำการแสดงให้ฉันหน่อยสิ นี่หลอนลงมาวอตยืนเนมเมก็ออกแถลงการจากเมืองคลิปให้ชี้หน่อยกูให้มึงแถลงการกับดิงก่อนอ่ะอ่ะอ่สิออกสิเขาจะได้รู้ไงว่าเพื่อนมึงจริงจ แหล่งการในนามของมหาเทวีเจ้าวันนี้ได้มาเจอกับน้องจอ๋ออวยยศให้เป็นเจ้านางในฝันประดับพุ่มทองหนึ่งพุ่มทองเท่ากับอีกทริ์โอ้ตไปแล้วอ,อชีวิตแลีว้วท่านหล่อนออลูกไปขานตั้งตลาดได้เป็นเจ้าเมืองใหมน้อง,องเอือมา,าราสะคนอุ้ยนี่ดูเรือสิโอ้ยไอเลิฟ สวยมากอีทิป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 อีดอกดีมากเลยเหนอยเหมือนเราได้นั่งเรือไวกิ้งเลยนะแม่หนอตายสิแม่น้ำอะไรเนี่ยบอว่ามน้ำปัตตานีไงเออโอ้ยบรรยากาศเลิศนี่ใบอะไร

เรูตกใจโอ๊ยเจ็บนิวเลยอะแม่ออกได้ไหมอะได้ตายเลยดอกนั่งแบบนี้นานๆทีจะโปล่เย้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอ่าท่านามาเมซอนเรานะน้องนา ไปบ้านค่ะรับเล่นมากสนุกมากแน่ๆเพราะวันเอี่สุดเลยให้เป็นน้ำเบอร์วันเลยให้เป็นวันนอุทยานไปเลยค่ะเลิยเด็กมองพี่งี้เต็มเลยน้อง ความสวยอ่ะเนาะไขรจมาตานก็ไม่มีมากค่ะตอนนี้เราจะมานั่งดูโชว์ปลาโลมานะคะแม่หญิงลีเคยเห็นปลาโลมาไหมคะไม่เคยเห็นอ่าโอเคนี่แหละเดี๋ยวเราจะได้ดูปลาโลมากันนะน้องนาค่ะร้อยไปาาไป ปลาโลมาครัง้งครั้งแรกเลยนะที่แบบว่าได้สัมผัสปาโลมาผิวนิ่มมากแม่แม่รู้สึกยังไงบ้างเมื่อกี้ โดนชนซ okay, okay. ิลิโคนเกือบหักครับนิ่มมากชอบไปเลยกประคองไปโอเคโอเคป๊บเดียวลูกป๊บเดียวนะน่ารักกันเโอ้ยฉันได้มาอุ้มแล้วลูกรักของชาน์ลองร้อยไหอ ทองฟ้าปลอดเ่อทองฟ้าปลอดตรงเสมือนทองฟ้าวิปริตแปรปวนทันใดอังกอเมื่อวิญญาณหายไกลนางไม่มีใครยันเจอได้น้องน่ารักมากค่ะ แม่คิดว่าเนี้ยตัวอะไรนี่แม่โอ้หัวทะเลไงว่าจริงเหรอไม่รู้จักเหรอเออมันคือพยูนแม่พายุเยี่ยมสิพยูนจะอยู่ในน้ำทะเลใช่แต่ว่าทะเลอยู่ในน้ำจืดวิทยากรสาววัวทะเลของเราจะเป็นผ่าเป็นใบพัดแต่ว่าถ้าว่าพยูนน่ะ

แม่มุดนินมุดตาการสลองต้องปีบมากเลยอ่ะแม่ยืนเลยค่ะ,ะสวยเ้าไใกล้เต้องเข้าเออชื่อน้องอะไรคะถามแต่เราก็หากันจนเจอ

ออกถแถลงการในนามของพระมหาทีวีเจ้าแห่งเมืองชิปนะคะขออวยยศให้น้องนิ่งหน่องนะคะจงมีความสุขความจเจริญนะลูก <laughs> เยลโลมีดอ่ะอีโตเต่าอ่ะเต่าก็อังโลเ้วเนี่ยก็อีงง วันนี้แม่ฟิลดีนะก็คือว่ามาก่อนน่ะแม่หญิงลีไม่เคยเที่ยวสวนสัตว์เลยสักครั้งอันนี้ก็ได้เปิดตัวแล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนอ่ะเออมันรู้สึกตื่นเต้นแม่ดูมีความสุขแม่พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆใช่แล้วแบบกล้าอ c t i งแอคติ้งอะไรได้หมดเลยหนูนะหนูยังไม่เคยเลยนะแบบว่าไม่จ่อสัมภาษณ์เป็นสิบยีสิบไม่อะพี่หญิงลีหลายรอบมากต้องให้นะเป็นดาราเบอร์ใหญ่ของช่องวีนเต้าอันนี้เป็นดารานี่เป็นนางแบบ มาาแล้วว่เป็นวีบ้าคอสซี่นะครับทางมาลายเป็นลาวาเค้กช็อกโกแลตครับวิลส์จ้ะแมสนี่ขอบปาดหน้าเค้กได้ไหมผู้ขอตัดค่ะแย่กันเออมีลาวาโอ๊ยลาวาปังมากไอติมอร่อยนะไอติมไม่หวานไอติมโคตรอร่อยเลยอ่ะปังโหรยเย่ปังไม่ไหวแล้วน้องดูสิอ่ะ อร่อยเป็นไงบ้างวันนี้แม่สนุกแล้วก็อาหารที่นี่ก็อร่อยได้ทั้งความสนุกและได้ทั้งความอร่อยค่ายวันนี้ชอบโชว์ไหนหรือว่าชอบตัดบริเวณไหนที่สุดตอนี่ชางอุ้มพึ่อไโอฟิลลูกคึ้นหนเลยค่ะเอ เหมือนแม่หญิงดีเมื่มกอก่อนก็กลัวนะคะกลัวเสือก,กลัวอะไรแบบนี้แต่พอเราไม่ได้มาสัมผัสจริงจสัตว์เหล่านั้นไม่ได้ดูร้ายเลยค่ะเพราะอยู่ในตรงนี้เขาฝึกมาแล้วกาฟิลรู้ไหมพี่กลัวอะไรมากที่สุดอูด <c oughs> พี่เห็นปุ๊บเจอตัวมาแล้วค่ะอีตัวต้นเลืองก็ติดตามกันเลยนะคะว่าอีพีหน้ากู้จะไปที่ไหนอีกอีพีหน้านะคะกู้จะไปที่ไหนอีกนะคะโปรดติดตามเลยค่ะอย่าลืมนะคะกดหัวใจกด subscribe กดติดตามมาให้แบบรัวๆค่ะแล้วก็มาติดตามดูว่าอีพีน่าเราจะไปที่ไหนกันกูจะไปที่ไหนอีกไม่ใช่กูแม่กูจะไปที่ไหนอีกูจะไปที่ไหนอีนะขายแพร่ยังไปไหนไม่ได้ค่ะเพราะว่า รายการกู้ไปจะจบแบบธรรมดาไม่ได้เพราะว่าเรามีกติกาพิเศษตั้งแต่ต้นรายการแล้วค่ะเชิญกติกาเลยค่ะให้แม่อ่านกติกานะคะแกงวันนี้ถ้าพี่หญิงลีกรี๊ดลั่นป่าเกิน10ครั้งจะต้องถูกทำโทษด้วยการทำความสะอาดตรงลิงไว้เป็นการตัดโทษที่ทำให้สัตว์ป่าตื่นหนกค่ะแม่กีแม่กีไม่กี่ครั้งรู้ไหมวันนี้ไม่รู้ใครจะไปนับไหวอีดอ หักแกงคนมองก็เป็นล้านกันเลยสิค่ะไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพูดถึงนะว่าแม่หญิงเลียกรีดประมาณเกินร้อยครั้งแต่ความต่อแหลแม่เกินล้านน่ะต่อแหลเรื่องมึงเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะคะอ๋อ <c oughs> นี่อ่ะกูเจอแล้วอีตัวต้นเรื่องเอุอ้ย สงสัยแม่เหนื่อยแล้วน้องนะเออแม่โอเคไหมคะแม่เหนื่อยไหมคะวันนี้อ๋อเวียนหัวโอเคก็คือว่าแพ้ทองแพ้ที่มันอยู่กับมึงไงโอเคแม่วันนี้ที่รอคอยนะน้องน้งนงมาตามหาพ่อของลูกจนเจอ,เอ,อนะสำหรับภารกิจวันนี้นะคะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะคะที่พาพี่หญิงลีมาตามหาผัวในที่สุดพี่หญิงลีก็เจอผัวของพี่หญิงลีคือพ่อของลูกะะพี่หญิงลีนะน้องนะเราไปดูกันค่ะ ใจมากโอ้ยกูเบื่อจังเลยอก็บอกแล้วว่าอย่่มีผัวมีผัวก็ต้องทำความสะอาดบ้านเป็นแม่สีเลื่อนกูลำคาญย่าต่อไปทั้งหน้าาว่ามีอีนี่กูจะไม่มาถามโอเคโอเคแม่อย่าวินแม่หนูรักแม่กูลำคาญอย่าวินอย่าวีนแหละมึงเข้ามาทำมั่งซฟตโอเคโอเคโอเคโอ้ยตายเยี่ยที่เสิด์าผกกูมาทำอะไรนี่โอ้ห จากเป็นเจ้านางมาเป็นคนใช้เลยเหรอเนี่ยแล้วแม่จะคลอดเมือ่อไหร่ที่คลอดไม่ได้นี่แหละที่คลอดกูโอเคแม่<อ><อ>คลอดแล้วค่ะน้องล่าสุดนะโอ้ปวดปวด โอเคนะคะสําหรับภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอพี่หญิงลีก็ทําความสะอาดห้องผั่วให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วะคะ่ะโ,โซโซนะคะพี่หญิงลีบ๊ายบายบ๊ายบายล็อกเลยค่ะล็อกล็อกกรงเลยค่ะล็อกเลยไปค่ะ